สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงและแน่นอนนะครับว่าวันนี้ผมก็มาพร้อมกับข่าวสารที่จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ Facebook ของ Queen Sirikit Museum of Textile ครับได้มีการประกาศเชิญชวนให้ประชาชนได้เข้ามาร่วมชื่นชมความงดงามของฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งนอกจากจะได้ชื่นชมความงดงามของฉลองพระองค์แล้วจะได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจด้านศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์หัตถศิลป์ไทยตลอดจนการพัฒนาอาชีพของราษฎร โดยจะมีการจัดแสดงชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมนะครับจัดแสดงฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับและสิริราชภัตตาภรณ์บรมราชินีนาถจัดแสดงฉลองพระองค์แบบสากลตัดเย็บจากผ้าไทยนะครับตั้งแต่พุทธศักราช 2503 จนถึง 2543 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับได้ทรงให้ความสำคัญกับผ้าไทยจนเกิดเป็นโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อส่งเสริมอาชีพให้สมาชิกในโครงการและราษฎรในพื้นที่มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยต่อยอดงานศิลปอาชีพการทอผ้าไหมและการส่งเสริมให้สมาชิกในโครงการดำเนินการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและมีการจัดฝึกอบรมเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับครอบครัว สำหรับการเปิดให้ประชาชนเข้าชมพิพิธภัณฑ์ผ้าในครั้งนี้ครับเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยจะเปิดให้ประชาชนทุกท่านนะครับเข้าชมฟรีตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับนายเอกวรัญญู อัมรปานครับโฆษกของกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงภาพรวมการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยสำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16 น.ของทุกวันโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ทั้งนี้ครับโฆษกยังกล่าวต่อนะครับว่าได้มีการจัดเตรียมเต็นท์พักคอยบริการประชาชนจัดเก้าอี้พักคอยรองรับประชาชน 3,000 ตัวและยังมีพื้นที่ที่สามารถเพิ่มเติมได้อีก 3,000 ตัวอีกทั้งยังได้จัดเตรียมวีลแชร์ 30-40 ตัวเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการและผู้สูงอายุ รวมถึงจัดให้มีสุขานะครับสำหรับผู้พิการและรถสุขาเคลื่อนที่ 9 คัน ประกอบด้วยจุดตรงข้ามวัดมหาธาตุ 4 คัน จุดถนนหับเผย ข้างศาลหลักเมือง 2 คัน จุดแม่พระธรณีบีบมวยผม 3 คัน พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการเก็บขยะ และแนะนำการแยกขยะทั่วพื้นที่ ขณะเดียวกันนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือ ให้ข้อมูลแก่ชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยว มีการจัดรถกอล์ฟครับบริการรับส่งจุดต่างๆ ภายในสนามหลวง พร้อมติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ข้อมูลด้านต่างๆ อาทิ แผนที่ จุดบริการและคำแนะนำให้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเป็นต้น นอกจากนี้ครับยังมีการให้บริการให้ยืมผ้าถุงนะครับสำหรับสุภาพสตรี โดยทางกรุงเทพมหานครจัดให้มีขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. ผู้รับบริการจะต้องยื่นบัตรประชาชน หรือว่าพาสปอร์ตในการลงทะเบียน ณ จุดยืมผ้าถุง อุโมงค์หน้าพระลานนะครับ 2. เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนจะส่งคืนบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ตให้กับผู้รับบริการ และ 3. ผู้รับบริการคืนผ้าถุง ณ จุดคืนผ้าถุงบริเวณทางออกประตูวิมานเทเวศครับ ในส่วนของด้านความปลอดภัย ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับรวมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกทั่วพื้นที่ มีการติดตั้งกล้อง CCTV 200 ตัว จัดทั่วบริเวณพื้นที่นะครับ และได้มีการจุดบริการทางการแพทย์ 3 จุด บริเวณด้านล่างอุโมงค์พระลาน 1 จุด และด้านบนสนามหลวงอีก 2 จุด อีกทั้งยังมีทีมแพทย์และพยาบาลนะครับ เดินตรวจตราดูแลด้านสุขภาพของประชาชน พร้อมจัดเตรียมรถพยาบาลฉุกเฉิน และรถดับเพลิง 3 คัน ประจำศูนย์ใกล้เคียงโดยรอบ ในส่วนของการบริการด้านการเดินทางครับขสมก.ครับบริการฟรี ได้มีการจัดรถเชื่อมต่อสถานีขนส่ง และจุดสำคัญ 8 เส้นทาง มุ่งสู่สนามหลวง คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สายใต้ใหม่ สถานีหัวลำโพง สถานีเอกมัย บางใหญ่ สนามราชมังคลากีฬาสถาน สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด 2 มีชัตเทิลบัสนะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ท่าพระ สนามชัย สามยอด และสายสีเขียวได้แก่ สยาม วงเวียนใหญ่ รวม 19 คัน เชื่อมต่อเรือโดยสารท่าเรือ สะพานผ่านฟ้า 2 คัน และเส้นทางปกติผ่านสนามหลวงอีก 18 เส้นทางครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ โครงการคนละครึ่ง plus นะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี ภายใต้แนวคิด Quick Big Win นะครับ วงเงินประมาณ 44,000 ล้านบาท เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจฐานราก และช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชน ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก และใช้สิทธิการลงทะเบียนจนเต็มจำนวน 20 ล้านสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียน หลังจากลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสแล้วนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังและได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะครับ ทุกท่านจะต้องเติมเงินเข้าไปใน G Wallet ในแอปพลิเคชันเป่าตังเพื่อใช้จ่ายร่วมกับรัฐบาล โดยสามารถเริ่มซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ตั้งแต่เวลา 6 น.จนถึง 22 น.นะครับ สำหรับสินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการ ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังได้กับร้านอาหารและเครื่องดื่มทั่วไป ร้านขายของใช้จำเป็นนะครับ สินค้าทั่วไป รวมถึงบริการนวด สปา ทำเล็บ และทำผม นอกจากนี้ครับยังสามารถใช้สิทธิ์กับระบบขนส่งสาธารณะได้นะครับ อาทิ รถไฟฟ้า รถไฟ รถโดยสารประจำทาง และเรือโดยสาร รวมถึงขนส่งสาธารณะที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับ เช่น แท็กซี่ รถตู้ รถสองแถว รถจักรยานยนต์รับจ้าง และรถสามล้อถีบ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับสินค้าบางประเภทที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ในโครงการได้นะครับ เช่น สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เหล้าเบียร์นะครับ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ บัตรกำนัลหรือบัตรเงินสด รวมถึงบริการที่เป็นการชำระสินค้าหรือบริการล่วงหน้า ซึ่งถูกจัดอยู่ในกลุ่มสินค้าต้องห้ามตามเงื่อนไขของโครงการ ในส่วนของกระทรวงการคลังครับได้แนะนำให้ประชาชนตรวจสอบรายชื่อร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังก่อนการใช้สิทธิ์ทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันการใช้สิทธิ์ที่ผิดประเภทซึ่งอาจจะส่งผลให้ถูกระงับสิทธิ์ได้เรามาดูกันในส่วนของเงื่อนไขการใช้สิทธิ์นะครับประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะครับต้องมีการใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับภายในเวลา 23 นาฬิกาเพื่อมิให้ถูกยกเลิกสิทธิ์คนละครึ่ง plus นะครับ และสามารถใช้สิทธิ์ได้ณร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาของทุกวันโดยชำระเงินผ่าน G Wallet ในแอปพลิเคชันเป่าตัง และสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ Food Delivery นะครับในแอปพลิเคชันเป่าตังได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน ในกรณีที่ซื้ออาหารหรือว่าเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery นะครับ 1 ครับการใช้สิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery เนี่ยจะต้องเป็นการซื้อขายสินค้าประเภทอาหารหรือเครื่องดื่มโดยประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการเท่านั้น 2 ครับรัฐบาลจะสนับสนุนเงินในส่วนของค่าอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นไม่รวมค่าจัดส่งหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ 3 นะครับใช้สิทธิ์ตามโครงการเพื่อสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน 4 ครับห้ามมีการรับหรือเรียกเงินทอนเป็นเงินสดหรือประโยชน์รูปแบบอื่นนอกจากการสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับ และ 4 ครับการซื้อขายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery เนี่ยจะต้องเป็นการซื้อขายกันจริงนะครับโดยผู้ซื้อและผู้ขายไม่ได้อยู่สถานที่เดียวกันหรือเป็นบุคคลเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนละครึ่ง plus ที่ทุกท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้แล้วนะครับยังไงก็ฝากข้อมูลไว้ด้วยนะครับมาดูในส่วนของข่าวต่อไปนะครับตำรวจไซเบอร์นะครับได้โพสต์แจ้งเตือนประชาชนถึงวิธีการหลอกของเหยื่อมิจฉาชีพนะครับความว่ามุกใหม่มิจฉาชีพอ้างเป็นโรงพยาบาลหลอกว่าญาติป่วยก่อนเร่งให้โอนเงิน ในส่วนของการหลอกลวงของแก๊งมิจฉาชีพในปัจจุบันนะครับมักจะมาในรูปแบบให้แนบเนียนมากยิ่งขึ้นซึ่งปัจจุบันนะครับได้มีการใช้เบอร์โทรศัพท์ปกติทั่วไปเลยนะครับและมีการแจ้งข้อมูลส่วนตัวของเราอย่างถูกต้องแม่นยำทำให้เหยื่อหลงเชื่อได้ง่ายขึ้น เรามาดูในส่วนของวิธีการหลอกลวงของมิจฉาชีพกันนะครับ 1 ครับจะอ้างว่าโทรจากโรงพยาบาลบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลของจังหวัดหรืออำเภอ 2 มีการพูดจาสุภาพนะครับบอกชื่อเราชื่อญาตินะครับได้ถูกต้องเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ 3 นะครับบอกว่าญาติของเรานั้นได้รับบาดเจ็บต้องรีบชำระค่ารักษา 4. อ้างว่าผู้บาดเจ็บมีประกันให้ใส่ชื่อเราเนี่ยเป็นผู้รับผลประโยชน์ และ 5 นะครับโน้มน้าวให้เราเนี่ยรีบโอนเงินก่อนและบอกหลังว่าจะโอนเงินคืนพร้อมเงินประกันในยอดที่สูงกว่า มาดูในส่วนของแนวทางป้องกันนะครับคุณผู้ฟังครับอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยตั้งสติแล้วก็อย่ารีบโอนเงินทันทีนะครับก็พยายามโทรตรวจสอบกับญาติหรือโรงพยาบาลโดยตรงโดยทั่วไปเนี่ยผู้สูงอายุมักจะตกเป็นเหยื่อของเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับ ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยหรือว่าคุณผู้ฟังที่เจอเรื่องแบบนี้นะครับสามารถแจ้งเบาะแสหรือว่าแจ้งความเสียหายได้ทางออนไลน์นะครับที่ www.thaipoliceonline.go.th หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่สายด่วน 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ มาดูในส่วนของข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเปิดเผยภายหลังสำนักพระราชวังได้มีการประกาศเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของปวงชนชาวไทยและย่อมส่งผลกระทบต่อจิตใจของประชาชนรวมถึงนักกีฬาไทยเป็นอย่างมากในส่วนของการจัดการแข่งขันซีเกมครับซึ่งมีการกำหนดจัดขึ้นในเดือนธันวาคมยังคงต้องดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อให้มาตรฐานที่กำหนดไว้ทั้งนี้จากมติของคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ลดและงดกิจกรรมรื่นเริงในช่วงนี้ทางด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะดำเนินการปรับรูปแบบพิธีเปิดและพิธีปิดการแข่งขันนะครับให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ครับท่านยังกล่าวต่อนะครับว่าสำหรับการแข่งขันกีฬาที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้อาทิฟุตบอลไทยลีกขอยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการงดหรือเลื่อนการแข่งขันแต่อย่างใดแต่จะมีการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมโดยเพิ่มกระบวนการร่วมแสดงความอาลัยนะครับและลดกิจกรรมหรือองค์ประกอบที่มีลักษณะของบันเทิงเนี่ยลดลงเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และความเหมาะสมในช่วงเวลานี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและทั้งหมดนี้คือรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังนะครับสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Podcast กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 14 นาฬิกา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 039-2-84288-6 หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 159-0-13263-7 ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี 2568 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 022229814
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมา